สวัสดี นักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ทุกคนนะครับ ก็วันนี้จะ มากล่าว ปัจฉิมโอวาทให้กับนักศึกษาทุกคนทั้งนักศึกษาในระดับปริญญาตรี แล้วก็ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ ก็ ส่วนของการศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับ แม้ว่ามันจะสิ้นสุดแล้วเมื่อ สอง ปีหรือ สี่ ปีที่ผ่านมานี้นะครับ แต่ว่าเราสำเร็จการศึกษาไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปใช้ชีวิตนะครับ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมในนอกรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ สิ่งสำคัญของการที่เราจะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องก็คือการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ก็อยากจะฝากกับพวกเราทุกคนนะครับ ว่าเราจบไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ ไปทำงานในตำแหน่งงานที่มั่นคง เราก็ต้องพัฒนาตนเองไม่หยุดนิ่งนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีคุณค่ากับองค์กรนั้นได้นะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องก็คือความมีวินัยนะครับ เพราะว่าหากว่าเราเริ่มต้นจากการที่เราเรียนรู้นะครับ เพียงวันสองวันแล้วหยุดนะครับ มันก็ไม่ได้ทำให้เราเนี่ยมีคุณค่าในตนเองเพิ่มมากขึ้น หรือทำให้เราเหนือกว่าคนอื่นได้ แต่ว่าถ้าเราฝึกฝนหรือพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็โดดเด่นขึ้นมาในในที่ทำงานนะครับ หรือในสังคมแวดล้อมที่เราอยู่ ประการสุดท้ายคือการที่เราได้ไปอยู่นอกรั้วมหาวิทยาลัยไปอยู่ในที่ทำงาน สิ่งสำคัญมากๆก็คือการปรับตัว อยากฝากกับทุกคนว่าเราไปอยู่ในสังคมแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมแวดล้อมเหล่านั้นให้ได้ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราอยู่อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกคนนะครับได้จบไปแล้วนะครับ ไปใช้ชีวิตในการทำงานใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตของตนเองนะครับ อย่างมีความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่ตนเองปรารถนาครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ